การมาอบรมวันนี้เนี่ยไม่ใช่มทรล้านนา คิด อยู่ดีๆก็อบรมขึ้นมา มันมีแนวคิดว่าทำไมต้องอบรมให้กับคุณครู ประเด็นที่สอง การประกันคุณภาพ การประกันคุณภาพเนี่ยเวลาเขามาประเมินมหาลัย แล้วโลกที่สามเนี่ยมันเข้ม ตกคณะตกหมด ตัวชี้วัดคุณภาพของการประกันคุณภาพตัวหนึ่งก็คือการทำวิจัยในชั้นเรียน เพราะฉะนั้น เขาก็พยายามส่งเสริม บางมหาลัยให้ทุนครูทำให้ครูเสนอเข้าโครงทำ แล้วก็ให้ให้งบประมาณสนับสนุน ขอให้คุณทำ เราพร้อมที่จะสนับสนุน อันนี้ก็คือเรื่องของการประกันคุณภาพ ต่อมา ต่อ ต่อมาในเรื่องของการแข่งขันด้านคุณภาพ เขาบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการแข่งขันด้านคุณภาพกันมากขึ้น ต้องโทษอาจารย์สมโภชพาผมไปเที่ยวด้วย การแข่งขันคุณภาพในที่นี้เนี่ยยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ทำไมเด็กถึงอยากเรียนเคมีกับอาจารย์ปุ๊ ทั้งที่เรียนกับวิดิทัศน์นะ แสดงว่าเขาทำเรื่องคุณภาพเป็นที่ยอมรับ ทำไมเด็กถึงอยากเข้าโรงเรียนมงฟอร์ต อ่ะก็แสดงว่าโรงเรียนมงฟอร์ตเนี่ย ทำเรื่องคุณภาพเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้น input เนี่ยเข้าไปเยอะมากเลย พอ input เยอะ ก็มีการคัดเลือกได้ มีการคัดเลือกได้ ทำไมเด็กถึงอยากเรียนมทรล้านนาล่ะ อย่าให้เขาพูดว่าไม่รู้จะไปที่ไหนแล้ว นะอย่าใครเขาพูดว่า เราต้องทำเรื่องคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับโอ้ถ้าเกิดเรียนเรื่องนี้ต้องมาเรียนที่มทรล้านนา นี่คือนี่คือนี่คือเรื่องของคุณภาพ แต่เราโชคดี เราเป็นข้าราชการ แต่ไม่แน่ใจพวกพนักงานเป็นไม่ไม่แน่ใจพนักงานจะมีกรณีพิเศษอ๋อแต่นี่ยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้ออกแต่ก็เป็นพนักงานเป็นข้าราชการแต่เราคิดถึง ครูโรงเรียนเอกชน อ่ะมงฟอร์ตก็ได้ ถ้าเกิดมงฟอร์ตเนี่ย ไม่มีนักเรียนไปเรียนเลยเนี่ย หรือนักเรียนเรียนน้อยๆเนี่ย สถานภาพของคุณครูเนี่ยเริ่มคลอนแคลนแล้ว หนึ่งเขาอาจจะไล่เราออกเขาอาจจะให้เราออก เพราะไม่มีเงินจ้าง เพราะเด็กไม่มี แต่เราโชคดี เราเป็นข้าราชการ เด็กน้อยเด็กมาก เงินเดือนเท่าเดิม ยิ่งน้อยๆยิ่งดีใหญ่เลย ไม่ต้องสอน สบายวันดีคืนดี สามสิบ วันก็มารับเงินเดือน สามสิบ วันก็มารับเงินเดือน แต่พวกคุณอาจจะเฉาตาย เพราะเคยสอนเคยสอนแล้วไม่ได้สอน เพราะฉะนั้นบอกว่าตัวหนึ่งที่ต้องทำวิจัยในชั้นเรียน เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าการทำวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยเป็นการพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษา แล้วเราก็ไม่อยากเราฟังผลการประเมินทีไรเราก็ห่อเหี่ยวออกมา พิซซ่าเป็นยังไง ประเมินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเหมือนกับเราอยู่อันดับสุดท้าย มีห้าสิบก็สี่สิบสี่ สี่สิบสอง แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะตกลงไปอีกเท่าไหร่ เท่าไหร่ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ในกำมือของคุณ เพราะคุณภาพของเด็กในวันนี้มันคืออนาคตของชาติ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรพัฒนาคุณภาพเนี่ย คุณภาพมันก็จะแย่ลง ไม่อยากให้ไปพูด เราอะไรล่ะ เก่ง ชนะพม่า ชนะลาว ชนะเขมร เดี๋ยวนี้เวียดนามยังไม่กล้าพูดเลย สมัยก่อนเวียดนามมาดูการศึกษาของไทย เดี๋ยวนี้ไทยต้องไปดูการศึกษาของเวียดนาม แล้วก็ไม่อยากให้ภูมิใจ เพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร เลยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทุกวันนี้ ไอ้ที่พูดเก่งๆเนี่ยเพราะเป็นเมืองขึ้นทั้งนั้นเหรอ แต่เดี๋ยวนี้เป็นไงอะ ความเชื่อต้องเปลี่ยนไปนะ ความเชื่อต้องเปลี่ยนไป องค์ความรู้เนี่ยมันอยู่ในภาษาอังกฤษหมดเลย สมัยก่อนผมมีความเชื่อว่า ผมมีความเชื่อว่าคนไหนเก่งคำนวณ เรียนได้ถึงปริญญาเอก แต่เดี๋ยวนี้เก่งคำนวณเนี่ย ไม่มั่นใจจะเรียนถึงปริญญาเอกไหม เก่งภาษาเรียนได้ถึงปริญญาเอก เพราะตำราเป็นภาษาอังกฤษหมด ไม่เก่งคำนวณก็ไม่เป็นไร อ่านรู้เรื่อง พออ่านรู้เรื่องเดี๋ยวก็มาแกะเอา มาแกะเอา แต่ไอ้พวกเก่งคำนวณนะ ส่วนใหญ่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่านก็ไม่เคยรู้เรื่อง เขาเขียนยังไงก็ไม่รู้เรื่อง เรียนมา ยี่สิบ กว่าปีได้อยู่ อยู่ได้อยู่สี่คำ yes no okay never mind นะ อาจารย์ลองประเมินสิ ว่าอาจารย์พูดภาษาอังกฤษ ฝรั่งมาอาจารย์ฟังได้ไหม เรียนมากี่ปีแล้ว พูดได้กี่คำ แล้วเวลาดูหนังก็หัวสูงอีกต่างหาก ดูซาวด์แทร็ก แต่ดูไปดูมาก็ดูซับไตเติลอย่างเดียว นี่คืออะไรอ่ะ เราต้องฝึกเรื่องของภาษาอังกฤษ นี่คือเรื่องของคุณภาพนะครับ อ่างั้น อ้าว งั้นเดี๋ยวจะพูด เดี๋ยวจะขึ้นอีก section หนึ่ง คือวิจัยในชั้นเรียน อ่ะ ช่วงนี้เบรกนิดหนึ่งนะครับ โอเค
เอ่ออาจารย์คะ อาจารย์จะสะดวกออกไปรับเบรกข้างนอกก็ได้นะคะ แล้วก็ประมาณสักห้านาทีนะคะ เราจะมาเริ่มต้นว่า chapter ต่อไปเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้
ไหนนะ
สิบโมง
ออกมาดัก
สัก
ตำรวจ
สามสิบห้านะคะ เริ่ม session ต่อไป
มือเข้าเนี่ย สงสัยนายตำรวจมาอบรมอย่าง ดักแม่งเหมือนรถของเขาจอดนอกหมดเลยอะ ละเหียกลางเหียข้างถนนนั่นแหละ เร็ว
เรื่องของการวิจัยในชั้นเรียนหรือที่เรียกว่า คา Classroom Action Research คำว่า Classroom Action Research เนี่ยบอกว่าเหตุผลอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า เวลาเราจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน มันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างครูกับผู้เรียน เหมือนกับวันนี้ผมมาจัดการศึกษา โดยใช้การฝึกอบรม มันก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างวิทยากรกับอาจารย์ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ถ้าเกิดผมเป็นซูเปอร์แมนนะ บรรยายวันนี้ ทุกคนเข้าใจหมดเลย อย่างนี้ไม่ต้องทำวิจัยในชั้นเรียน แต่ในณ ณวันนี้เนี่ย เราจะพบว่าพอบรรยายจบไปแล้วหลักสูตรนี้ บางคนเข้าใจ บางคนไม่เข้าใจ บางคนต้องอบรมอีกครั้งหนึ่ง เหตุผลเนื่องจากอะไรล่ะ มีความแตกต่างกันระหว่างบุคคล ความแตกต่างนี้เนื่องจากอะไร ความรู้พื้นฐานไม่ดี สอง ความแตกต่างทางด้านอายุ สาม ความแตกต่างทางด้านวุฒิการศึกษาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันทำให้เกิดเนี่ยการเรียนรู้ของเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันเมื่อเรากลับไปสู่ที่ชั้นเรียน พอเราจัดการการจัดการศึกษาหรือจัดการเรียนการสอนไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ในความในอุดมคติของเราเนี่ยเราก็ต้องให้เด็กเนี่ยบรรลุตามหลักสูตร จุดมุ่งหมายของหลักสูตร แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาว่า พอเราจัดไปแล้วเนี่ยเด็กบางคนรู้เรื่อง บางคนไม่รู้เรื่อง การที่เด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยเนื่องจากความแตกต่างระหว่างบุคคล นั่นนี่คือจิตวิทยาในการเรียนว่าเราต้องรู้ว่าเด็กเนี่ยมีความแตกต่างกันระหว่างบุคคล หนึ่งแตกต่างกันทางด้านความรู้พื้นฐาน แตกต่างกันทางด้านสติปัญญา แตกต่างกันทางฐานะเศรษฐกิจ บางคนผู้ปกครองหรือพ่อแม่รวยใช้เงินซื้อหนังสือตำรับตำราได้เต็มที่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางครุศึกษาได้สอนมา ว่าเวลาเราจัดการเรียนการสอนเนี่ยเด็กเนี่ยมีความรู้พื้นฐานที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ละเลย ส่วนใหญ่เราเป็นครูไหวใจร้อน สอนปั๊บต้องได้ นะบางทีอธิบายปากฉีกจะถึงหูแล้วยังไม่ได้อีกหรอ แต่ความจริงในความเป็นจริงเนี่ยเด็กเนี่ยบางคนเนี่ยได้บางคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เกิดขึ้นในชั้นเรียนคือมีปัญหาในการจัดการเรียนการสอน แต่ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นปัญหาอันเนื่องเกิดที่ตัวผู้เรียน ว่าผู้เรียนเนี่ยมีปัญหาอย่างไร ส่วนสาเหตุเนี่ยอยู่ที่ตัวผู้เรียนก็ได้ อยู่ที่ตัวครูก็ได้ เพราะฉะนั้น ในความเป็นครูของเราเนี่ยจะต้องเลือกวิธีการแก้ปัญหา ไอ้วิธีการแก้ปัญหาตัวนี้เนี่ยบางคนเราเรียกว่าตัวนวัตกรรม ว่าทำอย่างไรที่จะให้เด็กเนี่ยบรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร หรือบรรลุตามจุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่า เวลาเราสอนไปแล้วเนี่ยเด็กบางคนรู้เรื่อง เด็กบางคนไม่รู้เรื่อง เราต้องหาวิธีการแก้ปัญหา ว่าทำยังไงที่จะให้เด็กเนี่ยไม่รู้เรื่องเนี่ยให้รู้เรื่องให้ได้ ครับ อันนี้ก็คือสภาพความเป็นจริง จากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เราพอสรุปได้ว่า ถ้าเกิดเราพูดถึงการวิจัยในชั้นเรียน นะครับ Classroom Action Research เนี่ย มันหมายถึงขบวนการก็แสดงว่าเป็นขั้นตอน นะ ขบวนการต้องเป็นขั้นตอน ที่ทำโดยครู อย่างผมเนี่ยจะมาทำวิจัยในชั้นเรียนที่มทรล้านนาเนี่ย คงไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นครูก็จริง เพราะว่าต้องทำกับผู้เรียนที่เรารับผิดชอบสอนอยู่ นะครับ เป็นการกระบวนการวิจัยที่ทำโดยครู โดยครูนี่ต้องหาวิธีหรือนวัตกรรม ไอ้วิธีการแก้ปัญหาวิธีการปรับปรุงการเรียนการสอนเนี่ย ทางศัพท์ทางการศึกษาเราเรียกว่าตัวนวัตกรรม นะนวัตกรรมทางการศึกษา ว่าเอามาใช้การแก้ปัญหาในชั้นเรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงวิจัย มันต้องเกิดจากปัญหาการจัดการเรียนการสอน ปัญหาตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้